เจอแบบนี้ที่สนามหน้าบ้านของเราควรเก็บไว้หรือถอนทิ้ง วันนี้ชมจันทร์บ้านทุ่งจะพาทุกคนไปทำความรู้จักพืชทั้งสองชนิดนี้ ที่ในอดีตตอนเราย้ายกลับมาอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดใหม่ๆ พอเห็นแล้วเราถอนทิ้งจ้ะ
เป็นวัชพืชที่มากกว่าวัชพืชจ้ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสองวัชพืชที่จะพาทุกคนมารู้จักวันนี้ว่าจะเก็บไว้ไหมถ้าเห็นเกิดขึ้นที่ลานหน้าบ้าน ถ้าเห็นเกิดขึ้นณที่รกร้างว่างเปล่าที่เราถมที่เอาไว้ไปดูกันจ้ะ
ก่อนอื่นทุกคนมารู้จักกับพื้นที่ของเราก่อนจ้ะ เราถมที่ปลูกบ้านเนี่ยบนที่นาเก่า ดินค่อนข้างจะหลมก็คือดินร่วนปนทราย เห็นว่าเบิ่งสภาพทุกคน พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยทำให้เราต้องสรรหาอาจจะปลูกพืชอะไรให้คลุมดินเอาไว้เพื่อป้องกันการ พังทลายของดิน เพราะว่าเขาถมทีดูลักษณะดินจ้ะก็คือจะเป็นดิน เหนียว ผสมดินร่วนปนทรายผสมหินจ้ะลักษณะจะเป็นแบบนี้บานี้ดูข้างบ้าน ข้างบ้านก็เป็นที่นาเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือที่นาเต็มพื้นที่เลยจ้ะแล้วก็จะมีร่องน้ำบอกง่ายๆก็คือเราถมที่บนร่องน้ำ ตรงนี้เลยจ้ะ คลิปนี้จึงบอกเล่าถึงลักษณะที่ดินแล้วก็ พืชที่เราจะใช้คลุมดินเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วก็ชมความสวยงามของพืชที่ว่านี้ โดยที่เราไม่ได้จ่ายสตังค์ซื้อหามาเลยสักบาทจ้ะ พืชชนิดแรกที่จะพาทุกคนมาทำความรู้จักก็คือ หญ้ากาบหอยตัวเมียหรือว่าหญ้าหยาดน้ำค้าง ลักษณะเขาจะโตเนี่ยเขาจะแผ่ขยายไปตามพื้นดินจ้ะอาจจะไม่โตในลักษณะสูงขึ้น คือสูงขึ้นมากสุดไม่เกิน 5-10 เซน
เป็นพืชล้มลุกจ้ะแล้วก็จะมีดอกเล็กๆสีม่วงเข้มปนอ่อนแบบนี้ พอขึ้นเป็นแพนี่สวยงามมาก เดี๋ยวทุกคนจะชมความสวยงามของหญ้ากาบหอยตัวเมียหรือว่าหญ้าหยาดน้ำค้างไปก่อนว่า จากที่เราถอนทิ้งทุกวันนี้ปล่อยให้ขึ้นเป็นแพเพราะว่าเขาสามารถปลูกร่วมกันกับพืชชนิดอื่นๆได้โดยไม่เป็นปัญหาเรื่องรากเลยจ้ะ นี่คือความสวยงามของหญ้ากาบหอยตัวเมีย หรือว่าหญ้าหยาดน้ำค้าง จากที่แถบนี้พอถึงหน้าฝนจะโดนน้ำเซาะ ดินไปค่อนข้างจะเยอะจ้ะเพราะว่าเราเพิ่งถมที่ใหม่ แล้วก็ มีแต่ดินยังไม่มีหญ้าคลุม จากที่เราถอนทิ้งปัจจุบันขึ้นเป็นแพสวยงามมากสวยงามทั้งตอนที่ยังไม่มีดอกจนกระทั่งมีดอกจ้ะ ก็จะขึ้นเป็นแพแบบนี้ สังเกตดูโอ้สวยจริงๆ จากที่เคยดินเคยโดนน้ำฝนเซาะ ปัจจุบันไม่มีปัญหาเรื่องดินถูกเซาะแล้วจ้ะ ระหว่างนี้ทุกคนชมความสวยงามไปด้วยกันเลยว่าถ้าเราเคยเจอที่ ขึ้นสนามตรงสนามหญ้าหน้าบ้านเราเนี่ย เราจะเก็บเอาไว้ไหม สังเกตดูลักษณะดอก ดอกเล็กนิดเดียวแต่พอเขาขึ้นเป็นแพมันจะสวยสีม่วงสวยมากจ้ะ ตอนนี้นี่ก็คือข้างบ้านเราก็พยายามปล่อยจ้ะเพราะว่าช่วงนี้ยังขึ้นมาไม่เยอะเพราะช่วงแรกๆเนี่ยเราถอนทิ้งหมดเลย สวยงามจริงๆปัญหาเรื่องดินโดนเซาะดินพังทลายเนี่ยไม่มีแล้วนะทุกคน
ส่วนคุณประโยชน์ด้านอื่นๆมีคนนำยอดไปกินคู่กับส้มตำแล้วก็น้ำพริกต่างๆได้จ้ะแต่ไม่เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่ส่วนคุณประโยชน์ด้านสมุนไพรเรื่องนี้ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอย่างเคร่งครัดเราจะไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้าเพื่อความปลอดภัยไม่ควรอย่างยิ่งจ้ะ
ด้านนี้ยังแผ่ขยายยังไม่เต็มพื้นที่จ้ะ เราก็ ปล่อยให้เขาเกิดแล้วสังเกตดูว่าอยู่ร่วมกันกับพืชชนิดอื่นๆได้โดยไม่มีปัญหาจ้ะ คือเมื่อก่อนเราถอนทิ้ง เพิ่งจะมาปล่อยให้เกิดก็คือระยะหลังนี่เองจ้ะ มาถึงวัชพืชชนิดที่สองก็คือ หญ้าเกล็ดปลา ผักแว่นโคกผักแว่นดอย หญ้าเกล็ดหอย หญ้าตาลทราย หญ้าตาลหอย หรือว่ามีชื่อเรียกตามท้องถิ่นเป็นชื่ออื่นๆเพื่อนๆสามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปเพื่อแบ่งปันความรู้กันและกันได้จ้ะ สังเกตดูว่า จะขึ้นเป็นแพสวยงามมาก เป็นพืชคลุมดินเป็นพืชล้มลุกนะ คลุมดินได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็การเจริญเติบโตเป็นไปในแนวนอนก็คือราบไปกับพื้นจ้ะไม่ได้โตขึ้นในแนวตั้ง สวยงามมาก
ปกติหญ้าเกล็ดปลาจะมีดอกเล็กๆสีม่วง แต่ว่าณขณะที่ถ่ายทำนี่ ยังไม่ออกดอก เอาไว้ถ้าเขาออกดอกเนี่ยจะถ่ายทำให้ทุกคนได้ชมอีกทีหนึ่ง ชมความสวยงามไปด้วยจ้ะ เพราะว่าถือว่าเป็นพืชคลุมดินได้ค่อนข้างได้ดีทีเดียว อายุก็ค่อนข้างจะยาวกว่าหญ้าเกล็ดหอยตัวเมียจ้ะ ถือว่าเป็นวัชพืชที่ใช้เป็นพืชคลุมดินได้ค่อนข้างดี รากไม่ก่อปัญหาให้กับไม้ยืนต้นของเราที่ปลูกเอาไว้เลยจ้ะ โดยรวมแล้วสวยงาม คือเขาจะสีเขียวแบบนี้แทบจะตลอดเลย โดยเฉพาะหน้าฝนแบบนี้พืชคลุมดินสำคัญมาก วัชพืชมีค่อนข้างจะหลากหลาย ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าฝนที่เห็นนี้ก็เป็นวัชพืชเหมือนกัน ไว้ในโอกาสหน้าจะนำเสนอมาให้ทุกคนได้ รู้จักอีกทีหนึ่ง พืชชนิดไหนที่เราควรเก็บเอาไว้ หรือพืชชนิดไหนที่เราควรถอนออกไม่ให้มีในพื้นที่เลย ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นการนำเสนอในเรื่องของคุณประโยชน์ของวัชพืชที่ มีคุณค่าในการเป็นพืชคลุมดิน แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดปัญหากับพืชหลักที่เราปลูกเอาไว้ สรุปในส่วนของหญ้ากาบหอยตัวเมียถือว่าเป็นวัชพืชคลุมดินที่มีอายุสั้นแล้วก็มีประโยชน์มากๆ รากไม่ก่อให้เกิดปัญหากับไม้ยืนต้นที่เราปลูกเอาไว้ พอเข้าสู่ต้นฤดูหนาว กระเปาะแบบนี้ ก็จะมีเมล็ดมากมายจ้ะ เขาจะทิ้งต้น ต้นก็จะเหี่ยวลงไป แล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งเมื่อได้น้ำฝนก็คือได้ความชุ่มชื้น จะหมุนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆจ้ะ ส่วนหญ้าเกล็ดปลาหรือว่าผักแว่นโคกแล้วก็ชื่ออื่นๆตามที่กล่าวไว้ในข้างต้น ก็อายุค่อนข้างจะยาวกว่าหญ้ากาบหอยตัวเมียจ้ะ แต่ว่า ทุกคนสังเกตดู ถือว่าเป็นวัชพืชคลุมดินอีกชนิดหนึ่งที่รากไม่ก่อให้เกิดปัญหา เราจะโละเมื่อไหร่ ทำได้ง่ายๆเลยจ้ะ รากไม่ก่อให้เกิดปัญหา เพราะฉะนั้นถือว่าพืชทั้งสองชนิดเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการปลูกพืชไว้คลุมดิน หรือว่าถ้ามีเกิดเอาไว้แล้วอยู่ในพื้นที่ ถือว่า เป็นพืชที่เติบโตค่อนข้างเร็วจ้ะ ทนต่อทุกสภาพดินฟ้าอากาศ ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายเลย ในกรณีที่บางคนอาจจะมีการซื้อต้นพันธุ์มาปลูกเป็นสนามหญ้า เนี่ยจ้ะ สามารถปลูกรวมกันกับพืชชนิดอื่นๆได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านบ้าง ไม่มากก็น้อย ถ้าสนใจการนำเสนอของชมจันทร์บ้านทุ่ง สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ถ่ายทำและจะได้ไม่พลาดในการนำเสนอคลิปต่อๆไปจ้า ขอบคุณมากๆจ้ะ